ค่ะอาจารย์คะมาคุยกันเรื่องอาหารบ้างว่ามีอาหารอะไรบ้างที่ช่วยให้เอ่อสามารถที่จะนอนหลับสบายค่ะ
ครับสำหรับอาหารตัวแรกเลยนะครับก็เป็นอาหารที่เป็นแหล่งของวิตามิน B ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น บี หนึ่ง บี สอง บี สาม นะครับ บี สิบสอง แล้วก็โฟเลตนะครับซึ่งตัวของวิตามิน B เนี่ยก็มีส่วนสำคัญในเรื่องของการช่วยการทำงานของระบบประสาทนะครับก็จะทำให้ระบบประสาทนั้นมีการเชื่อมต่อกันที่ดีขึ้นแล้วก็มีการผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นนะครับอย่างเช่นถ้าสมมติว่าเราขาดวิตามิน B ที่ชื่อว่าไนอาซินตัวนี้นะครับก็จะมีส่วนสำคัญที่นอกเหนือจากที่จะทำให้มีความผิดปกติที่บริเวณผิวหนังและก็ระบบทางเดินอาหารแล้วก็จะส่งผลทำให้เกิดในเรื่องของการซึมเศร้านอนไม่หลับแล้วก็สับสนกังวลได้นะครับ
อืม อืมค่ะ แล้วก็พวกโปรตีนนะคะพวกพวกโปรตีนที่มีคุณภาพดีอย่างพวกเนื้อปลาอะไรต่างๆเนี่ยเอ่อมีส่วนช่วยในเรื่องของการที่จะทำให้นอนหลับสบายไหมคะเพราะว่าเป็นอาหารที่ย่อยง่ายค่ะ
ครับ อย่างเช่นพวกปลาเนื้อปลาแล้วก็ถั่วเหลืองซึ่งเป็นแหล่งของกรดอะมิโนทริปโตแฟนตัวนี้ก็มีส่วนช่วยเลยนะครับเพราะว่ากรดอะมิโนทริปโตแฟนเนี่ยนะครับก็จะสามารถถูกเปลี่ยนเป็นซีโรโทนินในร่างกายซึ่งซีโรโทนินก็จะเปลี่ยนเป็นฮอร์โมนเมลาโทนินในร่างกายนะครับซึ่งเจ้าฮอร์โมนเมลาโทนินนี้ก็มีส่วนสำคัญที่จะทำให้ร่างกายของเรานั้นหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอดังนั้นการเลือกรับประทานอาหารที่เป็นแหล่งของทริปโตแฟนอย่างเช่นเนื้อปลาที่อาจารย์ได้กล่าวมาแล้วหรือผลิตภัณฑ์ถั่วเหลืองหรืออาจจะเป็นกล้วยถั่วแล้วก็ผลิตภัณฑ์จากนม
อืมค่ะ
ปลาดุก ปลาตะเพียน ปลาช่อน ปลาสวายนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็มีการศึกษา แล้วก็มีการบอกมาแล้วว่าปลาเหล่านี้ของไทยๆก็เป็นแหล่งของโอเมก้าสามที่ดีไม่แพ้กับปลาแซลมอนเลยครับอาจารย์
อืมค่ะน่าสนใจนะคะว่าเอ่อเราก็มีแหล่งอาหารเนี่ยมากมายที่เอ่อควรที่จะเลือกบริโภคเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะป้องกันอาการนอนไม่หลับซึ่งเป็นอาการที่พบมากเลยค่ะในผู้สูงอายุบางคนเอ่อเข้านอนแต่หัววันนะคะพอตีสองตีสามเนี่ยก็ลุกตื่นขึ้นมาแล้วเนื่องจากว่ามีอาการนอนไม่หลับงั้นเราอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนนะคะพฤติกรรมสุขภาพของเรานะคะในเรื่องของการนอนแล้วก็เรื่องอาหารนะคะหลายๆตัวที่อาจารย์พิรัตน์กล่าวไปเนี่ยก็เป็นสิ่งจำเป็นอย่างหนึ่งที่จะช่วยให้ลดอาการนอนไม่หลับได้ อาจารย์คะเอ่อเมื่อเมื่อสักครู่นี้ตอนเกริ่นเอ่อรายการในโมดูลนี้เนี่ยพูดถึงอาการอื่นๆนะคะอาการอื่นๆเนี่ยอย่างเช่นเรื่องของระบบประสาท
ครับ อือฮึ
นะคะระบบประสาทเนี่ยก็เรื่องของความจำอะไรพวกนี้นะคะเราเรามีอาหารสมองที่พอที่จะแนะนำผู้เรียนไหมคะ
ครับสำหรับเอ่อผู้สูงอายุก็จะมีปัญหาในเรื่องของความคิดความจำนะครับซึ่งเมื่อก่อนเราก็มักจะคิดว่าเซลล์สมองของเราเนี่ย พออายุมากขึ้นก็จะมีแต่เสื่อมไปสลายไปแต่ว่าการศึกษาล่าสุดก็พบว่าเซลล์สมองของเราสามารถที่จะสร้างใหม่ขึ้นมาได้เรื่อยๆนะครับซึ่งการรับประทานอาหารก็จะส่งผลให้เราได้รับสารอาหารที่มีความจำเป็นในเรื่องของการทำงานของสมองของเรานะครับสำหรับผู้สูงอายุนะครับอาหารที่ควรจะเลือกรับประทานตัวแรกเลยก็คือต้องเป็นอาหารที่อยู่ในกลุ่มของวิตามิน B ครับอาจารย์ก็ไม่ว่าจะเป็น
อืมค่ะ
บี หนึ่ง บี สอง ไนอาซินนะครับ บีหก
บีหก
บีสิบสอง แล้วก็โฟลิกด้วย
บี สิบสองโฟลิก
ตรงนี้ก็มีส่วนช่วยในเรื่องของการทำงานของสมองเพราะว่ากลุ่มของวิตามิน
ค่ะ
B เนี่ยมีส่วนสำคัญในเรื่องของกระบวนการสร้างพลังงานในร่างกายของเราดังนั้นถ้าเราได้รับวิตามิน B อย่างเพียงพอก็จะเกิดกระบวนการสร้างพลังงานในร่างกายของเราสมองก็ต้องการพลังงานนะครับดังนั้นสมองก็จะดียิ่งขึ้นได้ถ้าเราได้รับวิตามิน B อย่างเพียงพอ
ก็จะทำให้เกิดความคิดนะคะที่ฉับไวแล้วก็ในเรื่องของการ
ครับ
ความจำอะไรต่างๆเนี่ยก็น่าจะดีขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแหล่งอาหารที่มีวิตามิน B กลุ่มวิตามิน B สูงเนี่ยก็จะเป็นแหล่งอาหารที่สำคัญที่ควรที่จะเลือกรับประทานนะ
ลไม้เป็นหลักเลยนะครับ
ค่ะค่ะ
ซึ่งผักและผลไม้ที่มีสารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยก็มีส่วนสำคัญที่จะช่วยป้องกันเซลล์สมองของเราด้วย เพราะว่าเซลล์สมองของเรามันก็จะเสื่อมได้ง่ายเมื่อมีอนุมูลอิสระในร่างกายเยอะ
ค่ะ
ดังนั้นเราจึงต้องเติมตัวที่คอยป้องกัน ก็คืออาหารที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระนั่นเอง
ค่ะ ค่ะอาจารย์ช่วยยกตัวอย่างสารต้านอนุมูลอิสระนะคะมีสารอาหารอะไรบ้างคะ
ตัวหลักๆเลยก็เป็นวิตามินซีครับวิตามินอี
อ่า
แล้วก็เป็นกลุ่มของเบต้าแคโรทีนต่างๆนะครับ ซึ่งวิตามินซีเป็นผลไม้เอ่อสามารถพบได้ในผลไม้นะครับ ซึ่งเราก็สามารถที่จะหารับประทานได้ง่ายๆนะครับ อย่างเช่นพวกส้มหรือฝรั่งนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแหล่งของวิตามินซีที่ดี แล้วก็อย่างที่เราเคยคุยกันไปแล้วว่าวิตามินซีจะเสื่อมสลายไปเรื่อยๆ ตามระยะเวลาที่เราเก็บดังนั้นเวลาเราเลือกซื้อผักและผลไม้ที่เป็นแหล่งของวิตามินซีก็ต้องซื้อมาแล้วก็ทานทันที ไม่ควรจะซื้อตุนไว้นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็มีการศึกษาของมหาวิทยาลัยซิดนีย์ในประเทศออสเตรเลียนะครับ ก็พบว่าการบริโภควิตามินซีสูงนั้นก็ส่งผลในเรื่องของสมาธิความจำและก็การคำนวณก็จะดีขึ้นครับอาจารย์
ค่ะ